รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม AJ DVD Home Theater
พี่น็อปคะ ปีใหม่นี้เราไปเที่ยวที่ไหนกันดีคะ เอาที่อากาศดีๆ แล้วก็ธรรมชาติอย่างอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ
ตอนนี้พี่น้องยังไม่ได้คิดเลยนะครับน้องบิวเพราะว่าในประเทศไทยของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์และอย่างที่น้องบิวต้องการเยอะมากเลยเอาไว้แบบใกล้ๆแล้วเดี๋ยวพี่น้องบอกน้องบิวดีกว่านะครับ
พี่น็อปคะ หนูอยากทราบจริงๆเลยค่ะว่า ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมลพิษในประเทศไทยของเราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
ถ้าพี่น้องบอกน้องบิวไปนะครับน้องบิวต้องตกใจอย่างแน่นอนเลยครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
น้องบิวครับ1ปีในประเทศไทยของเรานะครับได้มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากถึง 272,521 เมตริกตันนะครับก็ถือได้ว่ามีปริมาณมากเป็นอันดับที่ 22 ของโลกครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็แย่นะสิคะ
ใช่เลยครับจะเป็นเรื่องที่แย่มากๆเลยนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็ได้มีการพยายามที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับและที่สำคัญเลยนะครับพี่น้องต้องถามน้องบิวว่าน้องบิวเคยได้ยินคำว่าคาร์บอนเครดิตหรือเปล่าครับ
คุ้นๆเหมือนกันนะคะพี่น็อป
น้องบิวครับคาร์บอนเครดิตก็คือสิ่งต่างๆที่เราจะต้องจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการทดแทนการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับซึ่งเป็นสาเหตุที่สำคัญมากๆที่ก่อให้เกิดสภาวะเรือนกระจกโดยอาจทำได้ในรูปแบบของการพัฒนากระบวนการผลิตต่างๆให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเช่นการหันมาใช้พลังงานทดแทนจากพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมหรือจะใช้วิธีการสร้างแหล่งดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่เรียกว่า carbon sink ครับด้วยวิธีการปลูกป่านั่นเองครับ น้องบิวครับยิ่งสิ่งที่เราทำนั้นนะครับช่วยลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากเท่าไหร่แล้วนะครับก็เท่ากับว่าเราเนี่ยผลิตคาร์บอนเครดิตได้มากเท่านั้นครับ
พี่น็อปลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆหน่อยสิคะ
ได้ครับน้องบิวครับตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับถ้าเราปลูกป่าในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับในพื้นที่ 2.5 ไร่ก็จะช่วยเก็บกักหรือลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ 2 ตันครับซึ่ง 2 ตันที่ว่านี้นะครับก็คือคาร์บอนเครดิตที่เราสามารถผลิตได้จากการปลูกป่านั่นเองครับ
แล้วคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการผลิตคาร์บอนเครดิตคือใครคะพี่น็อป
เรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับน้องบิวเกิดขึ้นจากการทำข้อตกลงด้วยความสมัครใจของกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว ภายใต้อนุสัญญาของประชาชาติที่มีชื่อว่าพิธีสารเกียวโตครับ ซึ่งโดยส่วนมากแล้วนะครับน้องบิวประเทศพัฒนาแล้วเหล่านี้จะเป็นประเทศที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นจำนวนมาก ซึ่งตามอนุสัญญาระบุไว้ว่าจะต้องแสดงความรับผิดชอบครับน้องบิวโดยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้ให้น้อยลง โดยกำหนดไว้ว่าในแต่ละปีจะต้องลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ประมาณ 5.2% ของปี 2533 ครับ และหากว่าประเทศใดที่ทำไม่ได้ตามเป้านะครับ จะถูกปรับเป็นเงิน 100 ยูโรต่อก๊าซเรือนกระจก 1 หน่วยที่เกินมาครับ
แบบนี้ก็ช่วยกระตุ้นให้แต่ละประเทศลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกได้เยอะเลยนะสิคะ
ก็ช่วยได้บ้างนะครับน้องบิว แต่คาร์บอนเครดิตถ้าประเทศไหนมีความพยายามที่จะลดก๊าซเรือนกระจกแล้วนะครับ แต่ไม่ถึงเป้าที่วางไว้ ก็จะอนุญาตให้ไปลงทุนผลิตคาร์บอนเครดิตในประเทศอื่นๆได้ครับ เช่น การให้เงินลงทุนในโครงการพลังงานทดแทนในประเทศกำลังพัฒนาครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
พี่น็อปคะจะว่าไปการลงทุนเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็ใช้เงินลงทุนเยอะเหมือนกันนะคะทำไมผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยเขาถึงยอมลงทุนกันล่ะคะพี่น็อป
ใช่แล้วครับน้องบิวมันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่สำหรับประเทศในฝั่งทวีปยุโรปนะครับเขาจะมีกลไกอื่นๆมาช่วยเสริมตรงนี้ครับพี่น็อปต้องถามน้องบิวว่าน้องบิวเคยได้ยินคำว่า carbon footprint หรือเปล่าครับ
เคยได้ยินคุณพ่อเล่านะคะว่าสินค้าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีฉลากคาร์บอนอะไรนี่ด้วยแต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ค่ะ
สำหรับ carbon footprint นะครับน้องบิวก็คือข้อมูลที่แสดงปริมาณก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดที่ปลดปล่อยออกมาตลอดวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นๆครับตั้งแต่การได้วัตถุดิบมา การขนส่ง การประกอบชิ้นส่วน กระบวนการผลิตต่างๆ ไปจนถึงการใช้งาน และการจัดการในขณะที่ผลิตภัณฑ์นั้นกลายเป็นขยะ หลังจากที่เราใช้งานไปแล้วครับ โดยคำนวณออกมาในรูปของคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับจะถูกระบุไว้ในฉลากคาร์บอนของสินค้าประเภทต่างๆครับ ซึ่งฉลากคาร์บอนจะทำให้ผู้บริโภคได้รู้ทันทีเลยนะครับว่า สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นๆนะครับจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าคาร์บอนฟุตปรินท์ต่ำก็แสดงว่าสินค้าชิ้นนั้นปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปริมาณที่ต่ำใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับน้องบิวและตอนนี้มีหลายประเทศเลยนะครับที่เริ่มหันมาใช้ฉลากคาร์บอนกันแล้วครับ
ที่ไหนบ้างเหรอคะพี่น็อป
ประเทศที่มีการกำหนดให้มีการแสดงข้อมูลคาร์บอนฟุตปรินท์บนผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นนะครับและมีการบังคับเป็นข้อกฎหมายเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือประเทศฝรั่งเศสครับเขาเริ่มใช้กฎหมายตรงนี้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 ครับ
เห็นคุณพ่อบอกว่าในประเทศอังกฤษก็มีการใช้ฉลากคาร์บอนนี้เหมือนกันนะคะพี่น็อป
ใช่แล้วครับน้องบิวในประเทศอังกฤษมีการใช้ฉลากคาร์บอนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 ครับโดยมีองค์กรชื่อว่า Carbon Trust เป็นหน่วยงานเอกชนที่จัดตั้งโดยรัฐบาลเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมให้ปล่อยคาร์บอนในปริมาณที่ต่ำลงซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับน้องบิวในอังกฤษมีผลิตภัณฑ์ที่ติดฉลากคาร์บอนวางจำหน่ายแล้วมากกว่า 1,000 รายการครับ
แล้วในฝั่งทวีปเอเชียของเรายังไม่มีบ้างเหรอคะพี่น็อป
มีสิครับน้องบิวและโดยเฉพาะประเทศนี้ไม่ว่าจะเป็นน้องบิวน้องมุกน้องไมค์หรือแม้แต่คุณพ่อของเราก็เดินทางไปมาแล้วนะครับนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นครับรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับได้มีนโยบายในการพัฒนาประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำครับโดยใช้กลยุทธ์ในเรื่องของคาร์บอนฟุตปรินท์และการติดฉลากคาร์บอนเป็นกลไกในการขับเคลื่อนที่สำคัญครับ
ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจดีนะคะพี่น็อปในเรื่องของฉลากคาร์บอน
ใช่แล้วครับน้องบิวการส่งเสริมความเข้าใจเรื่องคาร์บอนฟุตปรินท์นั้นนอกจากจะเป็นข้อมูลให้ผู้บริโภคใช้ในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าที่มีคาร์บอนฟุตปรินท์ต่ำและยังช่วยสร้างความตระหนักให้ผู้บริโภคหันมามีส่วนร่วมในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างง่ายๆอีกด้วยนะครับ
และความกระตือรือร้นของผู้บริโภคเองใช่ไหมคะที่ทำให้ผู้ผลิตต้องพัฒนาตัวเองไปด้วย
ใช่แล้วครับน้องบิวเป็นการกระตุ้นให้ผู้ผลิตได้คิดค้นวิธีใหม่ๆและก็รวมไปถึงปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีในการผลิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเพื่อเป็นการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกและก็เพื่อที่จะให้ได้ผลิตภัณฑ์สินค้าที่มีคาร์บอนฟุตปรินท์ต่ำๆนั่นเองครับ
แล้วผลิตภัณฑ์ในบ้านเรามีการนำฉลากคาร์บอนมาใช้หรือยังคะพี่น็อป
ก็เริ่มมีบ้างแล้วนะครับน้องบิวครับในบ้านเรามีองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนหรืออบก.ครับซึ่งหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการส่งเสริมช่วยพัฒนาศักยภาพและให้คำแนะนำแก่หน่วยงานของภาครัฐและเอกชนครับในเรื่องของการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกโดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนได้ริเริ่มโครงการส่งเสริมการใช้คาร์บอนฟุตปรินท์ของผลิตภัณฑ์ขึ้นนะครับเพื่อให้ผู้บริโภคในบ้านเรามีข้อมูลเกี่ยวกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อสินค้าไงครับน้องบิว
แต่ยังไม่ค่อยเห็นฉลากคาร์บอนบนสินค้าในบ้านเราเลยนะคะพี่นพ
ใช่แล้วครับน้องบิวเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นเท่านั้นแต่อย่างไรก็ดีนะครับในบ้านเราก็มีสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการอนุมัติขึ้นทะเบียนคาร์บอนฟุตปรินท์มากกว่า 600 รายการแล้วนะครับ
วิธีนี้เหมือนเป็นกลยุทธ์ที่กำหนดให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมเลยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับเป็นยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศใช้สำหรับเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนและนำไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำครับ
สนับสนุนโดย AJ DVD Home Theater สวนนงนุชพัทยา
พี่นพคะ เมื่อสักครู่พี่นพพูดถึงสังคมคาร์บอนต่ำ มันจะคล้ายๆกับเพชรบุรีสีเขียวที่เราเคยคุยกันไหมคะ
จะว่าไปแล้วก็คล้ายๆกันนะครับน้องบิวแต่สังคมคาร์บอนต่ำที่พี่นพกำลังจะพูดถึงอยู่นี้อยู่ที่เทศบาลตำบลเมืองแกลงจังหวัดระยองครับ
น่าสนใจจังเลยนะคะพี่นพ
พี่นพต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆครับน้องบิวครับเพราะพี่นพเนี่ยได้ไปเห็นมากับตาเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องอื่นๆนะครับพี่นพว่าเราไปฟังที่มาที่ไปและก็รวมไปถึงรายละเอียดต่างๆของสังคมคาร์บอนต่ำนะครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลเมืองแกลงกันก่อนดีกว่าครับ
ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งผู้บริหารสูงสุดมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ย เราพยายามที่จะ มุ่งตอบสนอง การที่เมืองมีสุขภาพที่ดี คนมีสุขภาพอนามัยที่ดี มีความ มั่นคงทางข้าวปลาอาหารนะครับ มีระบบนิเวศที่ดี มีระบบ การจัดการน้ำ ที่ดี นะฮะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่สุดแล้วมุ่งไปสู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นเมืองคาร์บอนต่ำมันเหมือนธงครับ เหมือนธงที่ว่า ในบทบาทหน้าที่ภารกิจของเทศบาลในวันนี้ในพศนี้เนี่ย เราเอาตรงนั้นเป็นตัวตั้ง แล้วก็พยายามจะหามาตรการอะไรต่างๆ ที่เหมาะสมกับบ้านเมืองแห่งตน แล้วก็มุ่งไปสู่จุดที่ เป็นความสุขของพี่น้องประชาชนนั่นเอง
น้องบิวครับเพื่อให้เป็นเมืองคาร์บอนต่ำและความสุขของประชาชนเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วนะครับเขาจึงมีการกำหนดยุทธศาสตร์ที่ทำให้บรรลุเป้าหมายนั้นได้โดยมีด้วยกันทั้งหมด4ยุทธศาสตร์ครับนั่นก็คือ 1. เมืองแห่งต้นไม้ 2. เมืองไร้มลพิษ 3. เมืองพิชิตพลังงานและ 4. เมืองที่เน้นการบริโภคอย่างยั่งยืนครับพี่น้องต้องบอกน้องบิวอย่างนี้นะครับว่าที่เทศบาลตำบลเมืองแกลงจังหวัดระยองที่นี่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการสร้างสังคมให้เป็นสังคมคาร์บอนต่ำครับเขามีโครงการมากมายและก็หลากหลายด้วยนะครับและที่สำคัญได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีจนได้รับรางวัลจากหลากหลายสถาบันครับ
เขาทำโครงการอะไรบ้างนะคะพี่น็อป
อย่างแรกตามยุทธศาสตร์เลยนะครับน้องบิวก็คือเมืองแห่งต้นไม้ครับเขาพยายามเพิ่มพื้นที่สีเขียวและพัฒนาพื้นที่รกร้างว่างเปล่านะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยทีเดียวครับเพื่อให้ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับชุมชนครับและในปัจจุบันนี้นะครับน้องบิวเมืองแกลงมีสัดส่วนพื้นที่สีเขียวต่อหัวประชากรสูงกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศอีกด้วยนะครับ
แบบนี้ชาวเมืองแกลงต้องมีสุขภาพดีแน่ๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่จัดขึ้นตามยุทธศาสตร์ที่2อีกด้วยนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงของพี่น้องประชาชนเมืองแกลงครับ
ยุทธศาสตร์เมืองไร้มลพิษน่ะเหรอคะพี่น็อปเขาทำอะไรกันบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะครับน้องบิวครับเขาจัดให้มีรถรางสาธารณะเกิดขึ้นครับไว้สำหรับคอยบริการเด็กนักเรียนที่ต้องเดินทางไปโรงเรียนและผู้สูงอายุที่เดินทางไปออกกำลังกายครับ ซึ่งรถรางโดยสารสาธารณะนี้จะช่วยลดปริมาณยานพาหนะลงได้ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากไอเสียของรถได้อีกด้วยนะครับน้องบิว อย่างที่2ก็คือการออกเทศบัญญัติให้บ้านเรือนที่สร้างใหม่ทุกหลังนะครับต้องมีการติดตั้งถังดักไขมันเพื่อลดมลพิษทางน้ำในแม่น้ำประแสที่ถือได้ว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนเมืองแกลงครับและนอกจากนี้นะครับน้องบิวเขายังมีวิธีการจัดการขยะที่มีมากมายมหาศาลให้ได้ประโยชน์สูงสุดอีกด้วยนะครับด้วยการแยกขยะอินทรีย์เพื่อไปหมักเป็นแก๊สชีวภาพและนำขยะประเภทพลาสติกและกล่องนมนะครับไปขายเพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
โอ้โห ใช้หลากหลายวิธีลดมลพิษทางอากาศ ทางน้ำและขยะมูลฝอยเลยสินะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับแต่ยุทธศาสตร์ที่ 3 ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือเมืองพิชิตพลังงานครับ
เขาทำยังไงกันคะพี่น็อป
อย่างแรกเลยนะครับน้องบิวครับเขานำไขมันที่ได้จากถังดักไขมันมาปั้นเป็นก้อนเพื่อใช้สำหรับเป็นพลังงานเชื้อเพลิงแทนถ่านไม้ที่ต้องไปตัดไม้ทำลายป่าครับ นอกจากนี้นะครับน้องบิวครับขยะอินทรีย์ที่ได้จากการคัดแยกขยะจะถูกส่งไปยังบ่อหมักแก๊สชีวภาพทำให้ได้แก๊สมีเทนมาใช้สำหรับการหุงต้มอาหารในงานของเทศบาลและเป็นพลังงานเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบดขยะของเทศบาลอีกด้วยนะครับแต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องบิวครับที่นี่เขายังใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์อีกด้วยโดยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะให้ได้พลังงานไฟฟ้าถึง220 โวลต์ในการสร้างกระแสพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้สำหรับในโครงการอีกด้วยนะครับ
เรียกว่านำมาใช้ประโยชน์ได้จนหยดสุดท้ายจริงๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวและยุทธศาสตร์สุดท้ายก็คือเมืองที่เน้นการบริโภคอย่างยั่งยืนครับโดยทางเทศบาลเขามีโรงสีข้าวเป็นของตัวเองครับที่รับซื้อข้าวจากคนในชุมชนในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดแล้วก็นำมาสีแล้วก็ขายให้คนในชุมชนได้ทานกันนะครับและที่สำคัญเลยยังสนับสนุนให้คนเมืองแกลงได้ทานข้าวแกลงเพื่อส่งเสริมอาชีพของคนในชุมชนและก่อให้เกิดการบริโภคอย่างยั่งยืนครับ
จัดการได้ดีแบบนี้นี่เองมิน่าล่ะคะถึงได้รับรางวัลด้านสิ่งแวดล้อมมากมายเลย
คนเมืองแกลงพูดออกมาเองเลยนะครับน้องบิวว่าการที่พวกเขาเนี่ยกลายเป็นสังคมคาร์บอนต่ำและประสบความสำเร็จได้ดีอย่างนี้ก็เพราะว่าทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันครับ
ถ้าที่อื่นๆทำได้แบบนี้ประเทศของเราก็จะดีมากเลยนะคะพี่นพ
ถูกต้องแล้วครับน้องบิวครับพี่น็อปเห็นด้วยกับน้องบิวเลยนะครับว่าถ้าทุกคนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันในการทำให้สังคมของเรากลายเป็นสังคมคาร์บอนต่ำแล้วนะครับในอนาคตอันใกล้นี้ประเทศไทยของเราจะเป็นประเทศที่น่าอยู่มากๆและที่สำคัญครับพวกเราทุกคนจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและก็มีการบริโภคอย่างยั่งยืนในอนาคตอีกด้วยครับ
คำถามร่วมสนุกกับทางรายการถามว่า ยุทธศาสตร์สู่การเป็นเมืองคาร์บอนต่ำมีกี่ยุทธศาสตร์ ข้อ 1 4 ยุทธศาสตร์ หรือข้อ 2 5 ยุทธศาสตร์ ถ้าทราบคำตอบแล้ว เขียนคำตอบและชื่อที่อยู่ของท่าน ส่งมาตามที่อยู่บนหน้าจอนี้ หรือที่ทางอีเมล world_beyond@hotmail.com ผู้โชคดี 5 ท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดี 5 ท่าน ที่ได้รับของที่ระลึกจากทางรายการจากตอนที่แล้ว